ต้องเห็นพระก่อนจึงเห็นมาร นี่เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นหลักวิชาเลย ถ้าไม่เห็นพระนี่จะไม่มีวันเห็นมาร นี่นะ แม้แต่ในพระบรมโพธิสัตว์ สร้างบารมีมา20 อสงไขยแสนมหากัป ไปเห็นมาร มารตัวจริงนะไม่ใช่มารก่อนตรัสรู้นะ เมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ส่วนตอนที่ยังไม่บรรลุตอนเย็นนั่นน่ะ นั่นยุวมาร มารเด็กๆนะจ๊ะนั่นมารนั่นยังเป็นเทวบุตรมาร เพราะฉะนั้นท่านจึงนั่งเฉยๆได้ไงทั้งๆที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไร ปกติคนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมถ้าเห็นมารมาจะต้องสะดุ้ง ใช่ไหม จะต้องสะดุ้งมารแต่ท่านไม่สะดุ้งมารมีแต่มารสะดุ้ง <laughs> นี่นะมารสะดุ้งนะ แต่มารหลังจากที่ท่าน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านไปอยู่ใต้ต้นอจปรนิโครธ หรือต้นไทรที่เราคุ้นเคย นี่เลยจ้ะ เจอมารนี่ท่านสะดุ้งมาร แต่เจอที่โคนต้นโพธิ์มารสะดุ้ง
อ๋อ
สับสนหรือเปล่า
ไม่
นี่นะ ตามไม่ทันนะ
ค่ะ
ไม่ทันกอง
ค่ะ
จะได้ทันบุญกันหนึ่งเขาไง
ใช่ค่ะ
ทันหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ
มารสะดุ้งตอน
ตอนที่ยังไม่บรรลุ
เพราะท่านนั่งเฉยๆ ถูกไหมจ๊ะ
ครับ
สะดุ้งมารตอน
บรรลุแล้ว
ตามทันไหมจ๊ะ
ค่ะ
ที่ใต้ต้น
ตั้งใจ
อาจจะปารานิโครธหรือต้นไทร ตามทันนะมันจะได้ทันคือชื่อเดียวกัน แต่ว่าคนละไซส์ คนละรุ่นนะ คือกระดูกคนละเบอร์พูดง่ายๆ อันนั้นฟลายเวทนะ เป็นละอ่อนถูกมารบังคับมาสิงมาแต่กายข้างนอกเป็นเทวบุตร จึงได้เรียกว่าเทวบุตรมาร แต่นี่ไอ้มารที่ตัวที่บังคับได้นั่นใต้ต้นไทรนะ มาอยู่ นี่ก็ขยายความไปอีกนิดหนึ่ง เห็นพระแล้วจึงเห็นมาร เห็นพระอะไร เห็นพระ ธรรมกายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้บรรลุ ที่เราคุ้นกับคำว่ากายธรรมอรหัตผล แต่ของท่านจะเลยไปนิดหนึ่ง นี่นะจ๊ะ ได้บรรลุ กายตรงนี้นี่เป็นหนึ่งเดียวกันเลย เมื่อท่าน ได้หยุดนิ่งในสนิทหลุดมาตามลำดับหลุดพ้นมาตามลำดับ ตั้งแต่ ปฐมยามนั้นนะ หลุดเลยตั้งแต่เห็นดวงปฐมมรรค เป็นชั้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 นก็ไปเลยหลุดล่อน เหมือน เงาะ ที่ล่อนจากเปลือก นี่ท่านก็ล่อนจากกิเลส ที่ลุ่มลึกไปตามลำดับเป็นชั้นๆกิเลสหยาบก็จะมีชื่อเรียกอย่างหนึ่ง กิเลสปานกลางก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง กิเลสละเอียดก็เรียกอีกอย่างหนึ่งละเอียดกว่านั้นก็เรียกไปอีกอย่างหนึ่ง เรียกไปตามสภาวะของกิเลส อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ตระกูลเดียวกัน มีเข้มข้น มีข้องมีไดลูทมีอะไรนี่ <laughs> มีเข้มข้นมีเจือจางอะไรอย่างนี้นะเอาตามทันไหม อาจจะได้รู้ว่าบางทีเราเรียกคนละอย่างกัน อย่างนี้ไงเหมือนคนคนเดียวกันเนี่ย ตอนเด็กๆนั่นเรียกอย่างหนึ่ง นี่นะ สมมติว่า ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี ชื่ออะไร ชื่อชาย เพราะเป็นผู้ชายนะ นี่แต่เจ้าชาย 70% ไม่ใช่นะ <laughs> เด็กชายชาย มาโตขึ้นมา นายชาย นี่นะ พอมาเป็นนายกอบต.ก็นายกชาย ถ้าเป็นสสก็สสชายนี่นะ ถ้าเป็น รมต.ก็เป็นรมต.ชาย นี่จ้ะ คนเดียวกัน นี่นะแต่ตอนแก่บุญแก่บารมีบุญส่งผลไม่เท่ากัน ก็ จะเรียกไปคนละอย่างกันตามทันไหม กิเลสก็ในทำนองเดียวกันนี่นะ จะเรียกอย่างนี้ จะละได้เป็นชั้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 นเข้าไปเรื่อยๆเลย จนกระทั่งบรรลุกายสุดท้ายที่หลุดพ้นอย่างสมบูรณ์สมบูรณ์ จากกิเลสอาสวะหลุดมาเลย แล้วก็พ้นจากความเป็นปุถุชน เพราะฉะนั้นผังที่เขาบังคับให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพสามก็บังคับไม่ได้ เป็นอิสระเลยนี่นะเป็นตัวเองนี่นะเป็นตัวของตัวเราเป็นอิสระเลย ที่ มีสภาวะใจที่บริสุทธิ์มีความสุข มี ญาณทัศนะมีอะไรต่างๆเพียบพร้อมหมดเลย กายสุดท้ายนี่นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบรรลุกายเนี่ย และเมื่อท่านไปอยู่ใต้ต้นอาจปรนิโครธ กำลังสงบนิ่ง พญามารเนี่ย <coughs> ที่หลวงพ่อพระครูสมุทรกวีท่านกล่าว ว่า หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า มา ใหญ่ทีเดียวนะ ใหญ่ในระดับที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสะดุ้ง เอ๊ะ อะไรมาจากไหนเนี่ย ทำไมลักษณะ เหมือนกันเลย แต่ว่าคนละสี เหมือนกับกายที่ข้างในที่ท่านเห็น กับที่เห็นตรงนั้น แต่สีต่างกัน นั่นดำสนิทแต่มีรัศมี มีลักษณะมหาบุรุษด้วย โอ้มา สงบนิ่ง แล้วก็มาปรารภ มาถามกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่บรรลุแล้วเนี่ย พระพญามารกลัวกายมนุษย์หยาบ ที่มีลักษณะมหาบุรุษและบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ จำได้ไหมจ๊ะ จำได้นะกลัวกายมนุษย์ หยาบไปมาก ถ้าได้บรรลุแล้วเนี่ย จะไปซ้อนกันเนี่ย หยาบกับละเอียดจะซ้อนกัน ได้สนิท เหมือนรถเครื่องมันฟิตอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตัวถังดีอย่างงี้ มันจะแล่นได้จิ้วเลย อย่างงี้นะจ๊ะ แต่ถ้าตัวถังบุบๆอย่างพวกเราอย่างงี้นะ กลัวเหมือนกันกลัวจะรู้นะ เวลาเข้าไปถึงกายผู้รู้ภายใน แต่ก็กลัวพอประมาณ แต่ถ้ากลัวมากคือกลัวกายมหาบุรุษเปลือกข้างนอกเป็นมหาบุรุษ และได้บรรลุกายธรรม อรหัตผล นี่กลัวมาก เวลาซ้อนมันจะสนิทเลยไม่มีช่องว่างที่เขาจะสอดแทรก เข้าไปบังคับอะไรได้ มันสนิทตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะถาม ก็จะมาถามแล้วมารที่มานี่เป็นแค่ทูตนะ ทูต ส่งตัวแทนมาถาม เพราะปริมาณของเขามันมีจำนวนมาก ก็เรียกว่า เอาหมู่มารกันแล้วกัน ไม่มีพันธะอะไรนะ เป็นทีมของเขา อย่างนี้จะเยอะแยะได้หมดเลย แล้วเขาก็จะมีภพภูมิเขาอยู่นะ ภพภูมิเขา อยู่แยกต่างหากเลย ที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านเรียก ธรรมสามประการนี่ไง นี่นะ ธรรมที่เป็นกุศลที่เรียกว่ากุศลธรรมมาหรือธรรมขาวที่เราสุขธรรมใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
สุขธรรมธรรมสีขาว นี่นะ ก็จะมีภพภูมิอยู่ ต่างหาก แยกกัน แล้วก็ธรรมที่เป็น อกุศลธรรมมาหรือการหาธรรม คือธรรมดำ ที่เรียกว่าธรรมดำเพราะมันสีดำ ก็จะมีภพภูมิอีกอันหนึ่งนี่นะ ถ้าอัพยากตาธรรมนี่ไม่ขาวไม่ดำคือดำกับขาวผสมกันก็จะเทา สีเงี้ยนึกออกไหม ก็จะมีภพภูมิ อยู่ อัธยาศัยจะไม่เหมือนกัน นี่นะ อัธยาศัยก็ละอย่างกัน ก็จะแยกกันอยู่ แต่ก็เห็นกันได้ มองเห็นกันได้แต่ก็แยกกัน ก็ ต่างก็มีปริมาณพอๆกันนะ กำลังก็พอๆกันนะ ขึ้นอยู่กับใครชิงช่วงชิงก่อนกัน นี่จ้ะ พอเห็นพระแล้วจึงเห็นมาร แต่ทีนี้เมื่อท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใหม่ๆเนี่ยท่านยัง ก็แค่บรรลุนะพ้นทุกข์แล้วแต่ยังไม่รู้จักมาร เพราะการไม่รู้จักเนี่ยและได้ยินคำถามที่แปลก เป็นการถามแรก ที่เจอ เมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ย ว่าท่านจะสู้กับเรา หรือว่าจะโปรดสัตว์โลก ตาม ธรรมเนียมของพระพุทธเจ้า ที่ผ่านๆมา ให้เลือกเอา คำถามนี้ใหม่สำหรับพระพุทธเจ้า องค์ใหม่ เป็นคำถามที่แปลก ซึ่งท่านก็ไม่รู้เรื่อง ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำถามนี้ เพราะว่าอัจฉริยะสัยของท่านมันเป็นภาคโปรด แต่มาเจอแบบ ภาคที่ปราบกัน โดยภาคถูกปราบมาถามกันอย่างนี้นะ ปะทะกันอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะต้องแสวงหาความรู้คำตอบนี้ จะแสวงหาคำตอบนี้ได้ก็ต้องไปถาม พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆไง ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วอยู่ในอายตนะนิพพาน นิพพานถอดกายแล้วนะจ๊ะ มีธรรมกายทั้งหมดเลย เยอะแยะมากมายนับพระองค์ไม่ถ้วน ที่วิธีการที่จะเข้าไปถามได้ ท่านก็ต้อง หยุดนิ่งภายในเข้านิโรธภายในนี่แหละ ตกศูนย์เข้า สู่สอุปาทิเสสนิพพานนิพพานเป็นในกายมนุษย์ของท่าน กายหยาบของท่านก่อน แล้วก็นิพพานในกายธรรมของท่าน แล้วจึงจะเข้าไปนิพพานที่ พุทธเจ้าที่ดับขันธปรินิพพานไปแล้วอยู่ เราฟังดู ชื่อเดียวกันแต่ว่า แตกต่างกันหน่อยนะจ๊ะ ตามทันไหม ทันหรือเปล่าจ๊ะ เข้านิพพานในตัวก่อนแล้วจึงจะไปเข้านิพพานที่มีพระนิพพานท่านอยู่ ตามทันไหมจ๊ะ ทันนะตรงนี้ต้องตามไม่ทันนะ ดีสุดคือให้เห็นพระก่อนแล้วถึงจะไปเห็นตรงนั้น แล้วท่านก็เข้านิโรธนะ เข้านิโรธคือหยุดอย่างนี้นิโรธนิโรธะแปลว่าหยุด หยุดนิ่ง พอหยุดนิ่งก็ตกศูนย์เข้าไปเลยและยิ่งท่านหมดกิเลสแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะมาเหนี่ยวรั้งท่านได้ เพราะว่าท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนะ ได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว ก็ เข้านิโรธ ก็หยุดนิ่งก็จะดับจากตรงนี้คือหายแวบจากนี้ไป ที่ละเอียดกว่า แล้วเข้าสู่ยตนานิพพาน แล้วก็จะเข้าไปถามพระพุทธเจ้า ด้วยการหยุดนิ่งอยู่ภายใน นิ่งอยู่ภายในเนี่ยกระดิกจิตนิดหนึ่งในตำแหน่งแห่งความสำเร็จ แห่งความบริสุทธิ์ตรงนั้น แล้วก็จะรู้เรื่องรู้ราว ได้คำตอบออกมา จะถามอย่างเงี้ยเพื่อเข้าไปซ้อนกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนี่นะ วิธีถามมันมีอยู่หลายๆวิธี แต่ท่านก็จะใช้วิธีการอย่างเนี้ยซึ่งมันเร็วดี นี่เข้านิโรธไปต่อนิโรธ ของ รู้ญาณขององค์ที่เข้าไปก่อนๆนั้น ไปถาม ว่าบุคคลที่มาเนี่ยหรือผู้ที่มานี่คือใคร เขาถามคำถามอย่างเงี้ยเราจะตอบว่าไง ก็เข้าไปใน นิโรธของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนเนี่ย โดยไปซ้อนกันนะ ได้สนิทเลย พอซ้อนแล้วพระเจ้าพระองค์ก่อนจะตอบมาเขาเรียกว่าตรัสรู้ในนิโรธ
โอ้
คือความรู้ที่เกิดขึ้นตอนหยุดนิ่งได้สนิท ที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ก่อนๆนั้น ตามทันไหม
ห้า
ทันไหม
ห้า
ทันไหม ทันนะ อย่างนี้ไง
โอ้
พระองค์นั้นก็จะ คือเวลาถามตอบที่ง่ายที่สุด เร็วง่ายตรงรัดแล้วก็เข้าเป้าอย่างเงี้ย เขาจะไปซ้อนกันอย่างนี้ นี่นะ คือถ้าพูดภาษามนุษย์ก็คือเอาใจ เราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยเราต้องเห็นใจของเราก่อนแล้วก็เห็นใจของเขาเราจึงจะเอาใจของเราจะไปใส่ใจเขาได้และเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ตามทันไหม ทันไหม ทันก็เอาสักกองสิอ้าวนี่นะ นี่ลักลอบก็ได้นะ <laughs> นี่นะ เอาถึงไหนละ
นิโรธสอน
นี่นะ ตามทันนะ ถ้าเป็นมนุษย์อยากเอาใจเราเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่เราฟังจนคุ้นเคยนะแต่เราไม่รู้เรื่องอะเนาะ แต่เราเข้าใจอีกแบบหนึ่ง อ๋อต้องทำความเข้าใจ นี่ของคนคนนั้นว่าเขาเป็นหนึ่งเขาอย่างนี้เองอะไรเงี้ยนะ อย่างนี้ไงใช่ป่ะจ๊ะเราว่าจะเข้าใจทำหน่อยก็เขาเป็นอย่างนั้นน่ะ เราจะให้เขาเป็นอย่างนี้ได้ไงเราก็ต้องเข้าใจเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะแต่จริงๆเรายังไม่เข้าไปในใจเขานะ นี่ แล้วเขาก็ยังไม่เข้ามาในใจเรา ถ้าจะเข้าใจเขาได้เราก็ต้องเห็นใจเขา แล้วเราต้องเอาใจของเราเข้าไปอยู่ในใจเขา ตามทันไหม แต่นี่แทนที่จะเป็นใจของมนุษย์นี่นะ ใจของพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้า ที่เข้าโดยวิธีเข้านิโรธสมาบัติ นี่ไงเราไปซ้อนกัน สนิทเลยนะ นี่ ซ้อนกันได้สนิทเลย พอซ้อนกันได้สนิทแค่นั้นแหละนิ่งแล้วก็กระดิกจิตนิดหนึ่ง กระดิกจิตเหมือนกระดิกนิ้วเนี่ย ใช้เวลานานไหม
ไม่นาน
เบาหรือแรง
เบา
ถ้าอย่างเงี้ย
แรง
แรงอย่างงี้ก็เรียกทุบนะ ไม่เรียกว่ากระดิกนะถ้ากระดิก นี่นะ กระดิกจิตเบากว่านี้อีก คือนึกนิดหนึ่ง นึกเหมือนไม่ได้นึกเงี้ยเคยมีสำนึกลึกๆไหมที่สำนึกรักบ้านเกิดอะไรเงี้ยนะ <laughs> คือมันลึกๆกันมาเนี่ย เราอยากทำบุญอย่างไรเนี่ย โดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนนะเคยไหมเคยไหมต้องเคยต้องเคยเนี่ยฮะ คล้ายๆเราเดินไปเฉยๆนี่นะเราเดินไปตาเราก็ดูนู่นดูนี่อยู่ๆก็ มีความคิดอะไร มันผ่านเข้ามาในใจเรามีไหมเคยมีไหม นั่นละจ้านั่นละจ้า โอ้
ตอน
ก็ต้องเว้นวรรคให้เข้าใจก่อนไง อย่างนี้ก็เรียกว่า กระดิกจิตคือนึกนิดนึกเหมือนไม่ได้นึกแต่ไม่ได้นึกมันก็คือการนึก นี่นะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นิดหนึ่งอะไรเงี้ย ตามทันไหม ทำไมทำหน้างงๆกันล่ะ
กำลังตั้งใจ
อ๋อตั้งใจนะอ๋อ นี่ไง แล้วก็ พอถูกส่วน ท่านถูกมาตั้งแต่แรกแหละ ส่วนที่เหมือนเราเวลาเราปรุงอะไรกันเนี่ยนะต้องใช้ส่วนเท่านั้นส่วนเท่านี้ส่วนอะไรต่างๆส่วนของใจเห็นใจก็รู้รวมให้ส่วนได้พอดี ปุ๊บก็ไป ตรัสรู้ในนิโรธก็เกิดขึ้น ตรัสรู้แปลว่าอะไร ตรัสนี่นอกจากแปลว่าพูดนี่นะ ยังแปลว่าความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เขาเรียกว่า ตรัสรู้ คือต้องเห็นแจ้งก่อนและความรู้ ก็เกิดพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังไง ตามทันไหม อย่างนี้ตรัสรู้อย่างสมมติเราเห็นของไกลๆอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ ก็ไม่เรียกว่าตรัสรู้แค่ดูเฉยๆอย่างนี้นะแต่ยังไม่รู้ ตามทันไหม เอ๊ะมันนั่นมันคนหรือลิงอะไรเงี้ย เห็นเดินสองขาในที่ขมุกขมัว เพราะว่ามันยังไม่แจ้ง นี่นะเอ๊ะอะไรคึบคือคึบคือตามทันไหม นี่นะ นี่เดี๋ยวก็ตั้งคืนอะไรเดี๋ยว นี่ไง ตรัสรู้คือความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ก็แปลว่าอะไร เห็นว่าเป็นภาพ แล้วก็รู้เรื่องราวพร้อมกับที่เห็นภาพ นี่ อย่างไง เนี่ยตรัสรู้ ในนิโรธ ในตอนที่หยุดนิ่งในสนิท ตามทันไหม ทั้งหมดนี้จึงเรียกว่าตรัสรู้ในนิโรธ ตามทันไหม นี่นะนี่งี้งี้ไง นี่ก็เข้าไปพระองค์หนึ่ง ท่านก็ตอบว่า บารมีเรายังอ่อนกว่าเขา ถ้าทำเขาแก่กว่าเรา กลับไม่ใช่หน้าที่ของเรา หนึ่งเราสู้เขาก็ไม่ได้เพราะกำลังเราสู้เขาไม่ได้ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็กระดูกคนละเบอร์ ตามทันไหม คนละรุ่น แล้วก็ไม่ใช่ภารกิจของเรา ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ ภารกิจของเรากระทรวงศึกษา เป็นพระบรมครูบรมศาสดา สั่งสอนมนุษย์และเทวดาเท่านั้น ไม่ใช่กระทรวงกลาโหมตามทันไหม นี่นะ ทันไหม นี่อาจจะได้ตามไล่เข้าไปได้ทันนี่ไง เพื่อให้ชัวร์ ไปถามอีกพระองค์หนึ่ง นี่นะ แล้วให้เพื่อให้ชัวร์ถามทีละหลายๆองค์ดีกว่า นั่นก็ ญาณทัศนะพุทธญาณก็แผ่ ไปซ้อนกันเรื่อยทีละหลายๆองค์เลย ก็ตอบเหมือนกันทุกพระองค์ ก็เอาอีกทีละหลาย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 องค์ สมมติทีละ100 องค์ทีละพันองค์ทีละหมื่นองค์ทีละแสนองค์ทีละล้านองค์ทีละโกฏแล้วก็ทีละ10 โกฏ อย่างนี้นะ อันนี้จะได้เห็นภาพไง นี่ เรื่อยไปเลยลักลอบทำก็ได้นะ10 โกฏ <laughs> นี่นะ ตามทันไหม แล้วทุกพระองค์ในข่ายพุทธญาณที่ไปซ้อนกันสนิทก็ตอบเหมือนกันหมดทุกพระองค์เลย ประโยคเดียวกันเลย นัยยะเดียวกันเลย อย่างนี้ไง ทุกพระองค์ทุกพระองค์ทุกพระองค์เข้าไป อย่างนี้ไง ไม่ใช่ภารกิจของเรา ไม่ใช่ หน้าที่เรา หน้าที่เราภารกิจโปรด เทศนาสั่งสอน เพราะฉะนั้นเมื่อไปถามนับพระองค์ไปถ้วนเพราะใช้เวลาเข้าในโลกถึง7 วัน 7 คืน ไม่ได้ลุกไปขบฉันหรือเข้าห้องน้ำไหนเลย นี่นะ ก็แปลว่าใจนิ่งแน่นไม่ถอนถอยเลย เพราะไม่มีกิเลสอาสวะที่จะเหนี่ยวรั้งออกมา ยิ่งเข้าไปก็ยิ่งกว้างไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยเลย เห็นได้รอบทิศรอบตัวหมดเลยก็ไปถาม ซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียว จนกระทั่งสุดรู้สุดญาณของท่าน สุดบารมี ของท่านและทุกพระองค์ที่จะไปถึงได้ ครบ7 วันก็ พระพุทธเจ้าที่ละเอียดละเอียดท่านก็สอนละเอียดมาบอกตอบเขาได้แล้ว นั่นแหละจ้ะตามทันไหม ก็จึงตอบพญามาร มารตัวจริง ที่มีลักษณะเหมือนพระแต่สีดำ นี่เนาะ มาอยู่ตรงนั้น ว่า เราจะโปรดสัตว์ไง เราจะโปรดสัตว์ตามพุทธประเพณี ที่ผ่านมา นี่ไงนี่ เรากำลังอ่านอยู่ที่เนี่ย พญามารก็ ต่างก็ ขอเงื่อนไขซึ่งกันและกัน ซึ่งครูไม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟังมาแล้ว คงจำกันได้นะจ๊ะ จำได้ไหม <laughs> อาจจำไม่ได้กันแล้วไป ก็จะเล่าให้ฟังใหม่ไงอ๋อ <laughs> ก็ อย่างงี้ไง <laughs> ก็ บอกเราจะโปรดสัตว์ งั้นก็ดีแล้วแหละที่จะโปรดสัตว์นี่พูดภาษาชาวบ้านนะ ก็จะให้ท่านโปรดสัตว์ไป แต่ว่า ท่านจะมีอายุขัยได้แค่80 ปีเท่านั้น เกินกว่านั้นไม่ได้นะ ต้องโปรดสัตว์อย่างเดียว ให้มีอายุได้แค่นี้ บอกโอ้ ทำไมจำกัดเราขนาดนั้นล่ะ บอกก็เราก็ให้แค่นี้แหละ อ่ะถ้างั้นเราของงี้มั่งได้ไหม ทดสอบ ถ้ามีใคร มาอาราธนาให้เราอยู่ต่อ มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อโปรดสัตว์ ท่านจะยอมไหม ได้แต่ให้เพียง16 ครั้ง เท่ากับโสรสกิจ กิจ16กิจ16คืออะไร กิจ16ก็คือ เวลาพิจารณาอริยสัจสี่ทีละสี่ ตั้งแต่กายธรรมโคตภูพิจารณากายต่างๆเหล่านั้น แล้วก็เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ อริยสัจสี่สี่ครั้งเนี่ย รวมแล้วก็คือ16เรียกว่ากิจ16ที่จะตั้งพิจารณาเช่น ทุกข์มีจริง เป็นสิ่งที่ควรจะรู้ได้รู้แล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะ มันก็มีภาษาบาลีรับรองแต่ว่าครูไม่อยากจะไม่พูดนะ ไปหารายละเอียดเอา ไปศึกษาเอาว่าสรุปว่าเราให้แค่16 ครั้ง16 ครั้งเท่านั้นถ้ามีใครอาราธนาแล้วก็ให้อายุ ยืนไปถ้าท่านพบวิธีการที่จะทำให้อายุยืนได้ เราจะเปิดทางให้แต่ ให้แค่16 ครั้ง ตามที่ท่านขอมาถ้ามีคนอาราธนา บอกถ้างั้นก็ตกลง นี่นะแต่ขออย่างหนึ่งคือ ถ้าเราโปรดสัตว์โลกแล้วก็ อย่าได้กีดขวาง สัตว์โลก อย่าได้กีดขวางสัตว์โลกได้ไหม อย่าไปกีดไปขวางกันแล้วไปบังคับ คือให้สัตว์โลกได้บรรลุธรรมตามที่ เราได้สอน นี่นะ อภยามารก็ได้ ให้สอนได้อย่างนั้นเราจะไม่บังคับ อย่างนี้นะจ๊ะแต่ท่านนั่งดับขันธปรินิพพานเมื่ออายุได้80 ปี เท่านั้นนะ แล้วก็ ถ้าไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้จะดี เพราะถ้ามนุษย์รู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเดี๋ยวก็จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของเราแล้วสิ บอกมันไม่ได้เรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องสอนเรื่องนี้เอาถ้าไม่ได้เราก็ ไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เราก็ อาจจะต้องเข้าไปบังคับสัตว์โลก ให้เป็นงั้นเป็นงี้อะไรต่างๆอะไรงี้ก็ โต้ตอบกันเป็นอย่างนี้นะ เอาแค่นี้ก่อน